โครงการลด ละ เลิก การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญงานประเพณี เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ชุมชน สามารถจัดการสภาพแวดล้อมในชุมชนของตนเอง ให้เป็นเขตปลอดการดื่มแอลกอฮอล์ โดยมุ่งเน้นที่งานบุญ งานประเพณี ซึ่งการที่โครงการจะสำเร็จได้นั้น ต้องมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. จัดตั้งคณะทำงานในชุมชนอย่างน้อย 10 คน ที่มีองค์ประกอบหลากหลายเช่น ผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนคุ้ม ร้านค้า อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พระสงฆ์ และมีการประชุมสม่ำเสมออย่างน้อย 4 ครั้งต่อปี เพื่อแบ่งบทบาทหน้าที่ วางแผน และติดตามประเมินผลการดำเนินงาน 2. คณะทำงานสำรวจข้อมูลของชุมชน ทั้งก่อนและหลังโครงการ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เช่น จำนวนและประเภทงานบุญ งานประเพณีที่ผ่านมา ค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จำนวนร้านค้าที่ขายแอลกอฮอล์ สถานที่สาธารณะที่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในชุมชน ผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญ งานประเพณีเป็นต้น 3. คณะทำงานจัดเวทีอบรม และคืนข้อมูลผลกระทบจากการดื่มแอลกอฮอล์ที่สำรวจในชุมชนให้ประชาชน ร้านค้า และเจ้าภาพงานบุญงานประเพณีได้รับทราบ รวมทั้งร่วมกันกำหนดและประกาศใช้กติกาในการส่งเสริมการลด ละ เลิก การดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญ งานประเพณีในชุมชน ซึ่งเป็นจุดเน้นสำคัญที่ทำให้โครงการสำเร็จ 4. จัดกิจกรรมรณรงค์ชุมชนปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญ งานประเพณี ทั้งงานเจ้าภาพเดี่ยว เช่น งานบุญ งานแต่งงาน งานศพ และงานเจ้าภาพร่วม เช่น งานเข้าพรรษา งานลอยกระทง งานปีใหม่ งานสงกรานต์ งานกฐิน เป็นต้น โดยขอความร่วมมือจากเจ้าภาพงานบุญ ให้ปฏิบัติตามกติกาของชุมชน และมีการยกย่องเจ้าภาพงานบุญที่ปฏิบัติตามกติกาได้ดี รวมถึงขอความร่วมมือร้านค้า ให้ปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช 2551 นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ของชุมชน ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และการปฏิญาณตนลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันสำคัญต่างๆ 5. คณะทำงานติดตาม เฝ้าระวัง และเก็บข้อมูลในงานบุญงานประเพณี ได้แก่ ค่าใช้จ่ายในการซื้อแอลกอฮอล์ในงานบุญงานประเพณี จำนวนร้านค้าที่ปฏิบัติตามกฎหมาย และสถานที่ปลอดแอลกอฮอล์ในชุมชน เพื่อคืนข้อมูลให้คณะทำงาน และประชาชนในชุมชนทราบ ความก้าวหน้าเป็นระยะ และปรับปรุงการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย 6. จัดเวทีสรุปผลการดำเนินงานร่วมกับประชาชน ในชุมชน และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และช่วยสนับสนุนการขับเคลื่อนงานต่อไป โดยสรุปผลลัพธ์สำคัญดังนี้ จำนวนงานบุญ งานประเพณี จำนวนร้านค้า ที่ปฏิบัติตามกฎหมาย และสถานที่ปลอดแอลกอฮอล์ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญงานประเพณีของชุมชนลดลง พร้อมทั้งยกย่อง เชิดชู ผู้ที่ปฏิบัติตามกติกา หรือมาตรการชุมชน ซึ่งเมื่อชุมชนทำกิจกรรมครบถ้วนแล้ว จะทำให้เกิดงานบุญงานประเพณีปลอดแอลกอฮอล์ในชุมชนอย่างแน่นอน